Z4 2 คันนี้รุ่นเดียวกันแต่ไม่เหมือนกัน เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้ดีกว่านะครับ เริ่มต้นก่อนเลยเจ้า BMW 2 คันนี้คือเป็นรถ BMW Z4 M40i นะครับผมหรือว่าตัวแรงสุดตัวท็อปสุดของ BMW Z4 นั่นเองแล้ว 2 คันนี้เป็นตัวโฉมปัจจุบันด้วย แต่รู้ไหมว่ารถคันนี้นะครับฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นปี 2019 ฝั่งขวามือของผมนะครับจะเป็นปี 2021 ซึ่ง รถ 2 คันนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน เป็นรุ่นโฉมเดียวกัน แต่ไม่เหมือนกันนะครับ เริ่มจากแรกเลยดีกว่า ดีไซน์ก่อนเลย ดีไซน์ของเจ้า 2 คันนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ กระจังหน้า grille กระจังหน้าของเขาจะมีคนละสี ปี 2019 กระจังหน้าของเขาจะเป็นสี Cerium Grey Matte นะครับ เป็นสีออกด้านๆ ส่วนปี 2021 เนี่ย จะได้กระจังสีดำเงา หรือว่าเป็นดำแบบ High Gloss นั่นเอง มาที่กระจกมองข้างของเรา ปี 2019 เนี่ย จะได้เป็นสี Cerium Grey เหมือนกันนะครับ แต่ปี 2021 จะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ซึ่งลูกค้าเขาเปลี่ยนเป็นตัวคาร์บอนมานะครับ แต่ปกติแล้วถ้าเป็นปี 2021 จะได้เป็นสีตัวเดียวกันกับตัวรถ ถ้าสีดำก็จะได้สีดำ ถ้าสีแดงก็จะได้เป็นสีแดงนั่นเอง ต่อมานะครับผมนี่หัวหมอนรถปี 2019 นะครับ ก็จะได้หัวตรงนี้เป็นสี Cerium Grey และ ปี 2021 จะได้เป็นสีดำนั่นเองนะครับ ส่วนทางท้ายนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นไฟท้าย ไฟหน้า ล้อแม็ก ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย อันนี้คือความแตกต่างของเรื่องดีไซน์ แต่ไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็มีความแตกต่างด้วย อย่างเช่นปี 2019 เนี่ยจะได้เครื่อง B58 แต่ 340 ม้านะครับ ซึ่ง 340 ม้านี้สามารถ unlock ได้ สามารถจูนได้ แต่ถ้าเป็นปี 2021 เนี่ยจะเป็นเครื่องเดียวกัน B58 แต่แรงม้าจากโรงงานนะครับได้มาถึง 380 กว่าม้านั่นเอง เรื่องเกียร์ เรื่องช่วงล่างเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง BMW Z4 M40i ตั้งแต่ปี 18 19 20 และถ้าเป็นปี 2000 ปลาย 2020 21 22 ก็จะได้แบบข้างขวาของมือนี่เอง และข้างในนะครับดีไซน์ข้างใน interior ต้องบอกเลยว่าเหมือนกันเดะเชะทุกอย่างเลยนะครับออปชันไงก็เหมือนกันทุกอย่าง อย่างเช่นเครื่องเสียง Harman Kardon ก็ให้มาทั้งคู่นะครับ keyless นะครับให้มาทั้งคู่ทุกอย่างนะครับข้างในรถเหมือนกันเป๊ะเชะเลย และถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของล่ะนะครับมาอยู่ที่เต็นท์รถคุณหญิงแล้วแน่นอนนะครับผมก็ต้องขายรถผมสิ ใครอยากจะเป็นเจ้าของ BMW Z4 M40i ตอนนี้ที่สาขาเกษตรนวมินทร์มี 2 คันให้คุณเลือกเลยนะครับ จะเป็นปี 2019 นะครับผมวิ่งมา 18,000 กว่ากิโล คันนี้ได้ BSI 6 ปี จะหมดเดือน 11 ปี 2025 หรือปี 2021 นะครับ วิ่งมา 30,000 กว่ากิโล คันนี้ BSI 5 ปี จะหมดเดือน 4 ปี 2026 นั่นเอง เท่ากับรถ 2 คันนี้นะครับ มี BSI ทั้งคู่ และราคาล่ะ ราคาปี 19 นะครับ อยู่ที่ 3,890,000 และราคาปี 2021 อยู่ที่ 3,990,000 บาท บอกเลยว่าราคานี้เร้าใจในตลาดแน่นอน เพราะว่าขายถูกที่สุดในตลาดณตอนนี้เลย ใครที่อยากเป็นเจ้าของและอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรถ 2 คันนี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับผม Line Facebook คุณติดต่อมาได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเราจะมีแอดมินคอยดูแลคุณแน่นอน ก็ฝาก 2 คันนี้ไว้ด้วยละกันนะครับ